อานันทะ ดูกรอานนท์ บุคคลที่ปรารถนาซึ่งสวรรค์และพระนิพพาน ก็จงรีบภาคเพียรกระทำให้ได้ให้ถึงแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เพราะมีอยู่ที่ใจของเราทุกอย่าง จะเป็นการลำบากมากอยู่ก็แต่พระนิพพาน ผู้ที่ปรารถนาความสุขในพระนิพพาน ก็จงทำตัวให้เหมือนแผ่นดิน หรือเหมือนดังคนตายแล้ว คือให้ปล่อยความสุขและความทุกข์เสีย ข้อสำคัญก็คือ ให้ดับกิเลสพันห้าร้อยนั้นเสีย กิเลสพันห้าร้อยนั้น เมื่อย่นลงให้สั้นแล้ว ก็เหลืออยู่ห้าเท่านั้น คือ โลภะหนึ่ง โทสะหนึ่ง โมหะหนึ่ง มานะหนึ่ง ทิฏฐิหนึ่ง โลภะนั้นคือความทะเยอทะยานมุ่งหวังอยากได้กิเลสกาม คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพ